ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะสืบเนื่องจากคราวที่แล้วน้ำมันเกียร์ออโต้ของเรารั่วที่ซีลคอทอร์ก นะวันนี้เราจะยกเกียร์นะออโต้ลง นะก็เป็นคลิปสั้นๆก่อนอันดับแรกเราก็ถอดน็อตน็อตล้อใช่ไหมครับน็อตล้อนี่นะ ก่อนถอดน็อตล้อคุณต้อง mark ไว้นะเพื่อที่จะใส่น็อตล้อเนี่ยให้มันตรงที่เดิมมัน นะเกลียวที่มันเคย บิดเบี้ยวไปทางไหนของมันก็มันก็จะไม่ไม่เปลี่ยน ตำแหน่งของมันเพราะฉะนั้นเราก็ mark ไว้เอาล้อออกนะ พอล้อออกเสร็จร้อยน็อตเพลาตัวนี้ นะ น็อตเพลาตัวนี้ก็ถอด น็อตเพลาขับหน้าออกนะครับ อ่าน็อตเพลาขับหน้าตัวนี้เบอร์อะไรนะช่างหา
เบอร์สามสิบสองครับผม
อ่าน็อตเพลาขับหน้าเบอร์สามสองออกนะแล้วก็ ใช้บล็อกลมยิงออกธรรมดานี่แหละครับนะหลังจากนั้น <coughs> เราก็ไปถอดน็อตเรียบร้อยก็ไปถอดอะไร
น็อตลูกหมากคันชัก
เออเออลูกหมากคันชักก็คือตัวนี้นะสวมไว้ตรงนี้
เบอร์
อ่านะตัวนี้ ไม่ต้องสวมอ่ะคือตำแหน่งมันนะผมทำคลิปเนี่ยเพื่อให้ อ่าผู้ชมที่อยากจะทำฝึกทำด้วยตัวเองได้นะก็ถอดออกนะ ถอดออกเรียบร้อยตัวนี้ก็ ตรงนี้ใช่ไหมเคาะเบาๆนะ
ใช่ครับผม อ๋อ
อ่าถ้าเบาไม่ออกก็เคาะแรงได้ตรงนี้ถ้าไม่อยากนั่นก็ใช้ตัวดูดนะของผมใช้เคาะเอานะมันไม่ได้แน่นหนาอะไรมากมาย น็อตลูกหมากเบอร์
สิบเจ็ดครับผม
ลูกหมากคันชักนะ อ่าเบอร์สิบเจ็ดต่อไป แล้วถอดออกเรียบร้อยนะ
ต่อไป
เราก็ มาถอด ถอดลูกหมากตัวนั้นออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาถอดตัวก้ามปู ก้ามปูก้ามปู
ไปไปไป
สวมเข้าที่คอไว้ เอาก้ามปูโชกนะก้ามปูโชกตัวนี้มา ซึ่งตัวนี้นะฮะอยู่ที่ตรงนี้นะ นะถอดข้างบนถอดข้างล่างนะเอาออกนะครับ พอถอดเอาออกเรียบร้อยไปวางไว้ นะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาตัวลูกหมากปีกนกตัวนี้ออกนะครับนี่ตอนนี้มันเอาออกแล้วนะ ตัวนี้นะฮะเห็นไหม มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ามันจะอยู่ตรงนี้อันนี้น็อตเบอร์
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็ คลายน็อตออกนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนนะ อันนี้มัน ก็ช้ำหน่อยนึงนะไม่อยากช้ำก็ใช้เหล็กดูดดูดออกนะครับอันนี้ผมลูกทุ่งหน่อยนะ อ่า เราเคาะตรงที่ชี้อยู่นะหลังนั้นก็ใช้ อ่าเป็นพวกแป๊บก็ได้นะฮะสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่าสอดเข้าไปสอดเข้าไปตรงนี้นะ อ่ามันจะอยู่ท่านี้สอดไว้เบาๆแล้วก็เคาะตรงนี้นะฮะ อ่าสอดปลายนี้เราก็
งัดช่วย
งัดช่วยหน่อยหนึ่งเคาะปุ๊บมันก็หลุดออกมาแล้วตอนนี้หลุดออกมาแล้วเอาแป๊บออกไป ทำไว้ให้ดูนะครับ <coughs> หลังจากนั้นเราจะเอาเพลาตัวนี้ออกนะ คุณต้องไปถ่ายน้ำมันเกียร์ออกก่อนนะครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์ออกก่อนก็คือ คลายน็อตตัวนี้นะครับ น้ำมันอยู่ไหน นั่งหามาดูดิ อันนี้เราถ่ายออกมานะฮะถ่ายมาพอประมาณเพราะว่าถ้าเราไม่ถ่ายออกเนี่ยเวลาเราชักเพลานะชักเพลาออกมันจะเลอะข้างล่างนะถ่ายออกมาพอประมาณก็ประมาณสักลิตรนึงนะแล้วไขกลับคืนนะขันน็อตล็อกได้กลับคืน อ่าโอเคต่อไปเราจะถอดเพลานะครับ ต่อไปเราจะถอดเพลาตอนนี้ทุกอย่างมันโอเคแล้วจะถอดเพลา ก็ใช้เหล็กงัดยาง นะ ถอดมาเอาเอาข้างหัวนี่ออกก่อน ยกออกมาก่อน ก็ใช้เหล็กงัดยางนะครับ ช่างหาสอดไว้ก่อนนะ อ่ะ เห็นไหมครับใช้เหล็กงัดยางตรงนั้นนะครับงัดอ่างัดปุ๊บให้มันหลุดล็อก งัดออกไปเลย โอเคน้ำมันไม่รั่วแล้วนะเพราะว่าเราออกแล้วถ้าคุณถ้าคุณไม่ถ่ายน้ำมันออกน้ำมันจะรั่วตรงนี้นะฮะ ถ่ายปั๊บปุ๊บไปไปวาง นะ ตอนนี้ก็ถอดออกมาก็จะวางอยู่ตรงนี้นะฮะ <coughs> อันนี้คือท่อนที่หนึ่งด้านซ้ายด้านซ้ายมือ ต่อไปก็จะไป ถอดตัวที่สองฝั่งนี้นะ แล้วก็ กดเอาตัวล็อกตัวนี้ออกก่อนนะน็อตเบอร์เบอร์อะไรนะงาสามสองใช่ไหม
สามสิบสองครับ
อ่าโอเคนะครับ พอทีตัวเขาย้ำไว้ออกเสร็จแล้วก็ใช้บล็อกลมนี่แหละครับยิงเบอร์สามสิบสอง นะครับ ลองที ลมแรงสุดไหมปรับเลย
เลขสี่แล้วเนี่ย
อ่าโอเค ลมไม่พอ
แน่นขนาดนี้เหรอ จะไปดำขัง
ตีให้มันหลุดหน่อยที่มันยุบ นะตัวนี้มันยังมันล็อกอยู่นี่เลยเห็นป่าเนี้ย แต่ว่าตีขึ้นไปข้างบนนะ วางเกลียวแล้วกัน ลงลิฟต์ลงลงลิฟต์ มันไม่ออกนะครับขึ้นลิฟต์ไปก่อน อ่าตัวนี้ด้านนี้แน่นมากดึงตัวใหญ่ กับตัวเล็กพร้อมกัน ดึงตัวใหญ่ลงกับตัวเล็กพร้อมกัน ลงไป ลงลิฟต์มา อันนี้ตัวลมยิงไม่ออกมันแน่นนะฮะก็จะใช้บล็อกนะใช้บล็อกแล้วก็ใช้ ด้ามต่อขันออกนะครับก็ไม่มีอะไรนะ นะไม่มีอะไร ลมยิงไม่ออกก็ด้ามต่อขัน ขันออกนะครับ โอเค
ขึ้นหน่อยไหมยัง
ก็แล้วแต่ตามความเหมาะสม
ต้อง safety นะ
อ่า safe ก็นั่ง safe ดิ
ขึ้นต้องขึ้นใหม่
ขึ้นไปก็ขึ้นดิ สูงอ่าลงเลยตัวเล็กตัวเดียว อ่าล็อก
เริ่มคล่องแล้ว
กลับมา อ่า ช่างก็มึนๆงงๆหน่อยตอนนี้ <laughs> อ่ะใส่เข้าไป
ทดสอบเลยก่อน
ตัวนี้จะล็อกไงมัน
ผ่านนี้เลยนะ มันสั้นๆ
เอาไขควงแบนไขควงแบน ผมไขควงแบนนะ ตัวแบนตัวเล็กที่เอามาตั้มสีเหลืองเมื่อเช้านี่ไง นี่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 อยู่ในถาดนี้ เอาแสบเข้าไป
แชมเปี้ยนด้วย
ใช้ไข ไขควงนะ ได้ไหม
ได้ได้
นี่นะครับนะตัวนี้มันจะเป็นร่องระบายความร้อน นะใช้ไขควงเสียบเข้าไปนะล็อกไว้ นี่ อ่ะดึง ไม่ใส่ตัวต่อไม่ดีดสีรถนะอ่ะ อันนี้ก็มันจะดีดสีรถไหม โอเค
จะต้องเอาพวงมาลัยหน่อยนะ ปลดล็อกได้ไหม
เปิดเปิดเปิดประตูเลย อ่ะเร็วๆเดี๋ยวเกินสิบนาที
แก้ว
แต่วางที่โต๊ะนู่น สีเหลืองนั่นแหละเออ โปรดรอสักครู่นะครับนะ เดี๋ยวเราจะ เบี่ยงพวงมาลัยหมุนพวงมาลัยเนี่ยให้ล้อออกมาด้านนี้หน่อย จับยังอ่ะ พอพอพอ โอเค อ่าดึง อ่าดึงไปโอเควันนี้ออกแล้วนะครับ อ่า เมื่อกี้ติดแรงลมยิงไม่ออกนะถ้าลมยิงไม่ออกก็วิธีนี้ โอเค อ่าแล้วเราก็ไปดำเนินการต่อตามขั้นตอนเอาลูกหมากกันชักออกลูกหมากปีกนกออก นะครับก้ามปูโชกออกนะ ก็เรียงตามนั้นก็งัดเอาเผาออกมาตามที่ทำให้ดูเมื่อกี้ นะอันนี้ก็จะเอาเฉพาะชุดนี้ก่อน นะนะนี่เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ พอตอนที่สองก็จะเป็นเราจะยกเกียร์ลงแล้วนะนะ วันนี้จะทำขั้นตอนนี้ให้ดูนะครับนะสำหรับ คลิปนี้ก็คือจะถอดเกียร์เพื่อเปลี่ยนซีลคอทอร์กนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์วิสิทธิ์ด้วยนะครับหรือถ้าอยากจะเรียนวายสายไฟ เรียนซ่อมโอฮอนเกียร์ออโต้นะครับก็ติดต่อมา ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า อาจารย์วิสิทธิ์ครับ หรือจะเป็นพวกอะไรนะอะไรซ่อมเครื่องยนต์ก็ดีอะไร ซ่อมโอฮอนเกียร์ออโต้ก็ดีนะครับมีผมมีจำหน่ายให้นะครับส่งทั่วไทยนะ เป็นพวกคู่มือ wiring นะวงจรไฟฟ้า ตรงนี้ก็มีให้บริการนะครับนะ เขาติดต่อมานะครับนะ สำหรับชุดอะไรซ่อมโอฮอนเกียร์ออโต้ครับผม คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ